สไลเดอร์
ว้าวช้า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 ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น หนูเจ๊เจ๊ไปไหนแล้วนุ ฮะไหนอะเจ๊เจ๊อยู่ไหน ล้ม ลุกขึ้นลุกขึ้นวัดส่วนสูงเจ๊เจ๊วัดส่วนสูงให้น้อง ไหนสูงเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่เอายืนตรงๆยืนตรงๆไหนดูสิ
หัวเท่าเลข7กับ0
อ๋อเลข8หรือเปล่าคะเลข7หรือเลข8ขึ้นได้เขาเคยขึ้นอยู่ เจ๊เจ๊ดูน้องด้วยค่ะ จับไป เจ๊เจ๊ดูน้องด้วย ช้าช้า
มันส่งเด็กไม่ถึง เอ้ยมันช้า
อ๋อมันหนืด ช้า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  ช้าจังเลย
แต่อะไรช้า
เออ